อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเก้าโมงเช้านะครับเพิ่งตื่นเลย ผมเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ในอ่าแอปจำลองนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมต้องเปิด auto click เอาไว้ เพราะสิ่งนี้ครับ มันคือ rebirth ที่เยอะเกินไปมากๆ คือ สามสิบห้า ล้านล้านทุกคน <laughs> ส่วนเจ้าเทอร์โบ สามพัน เนี่ยผมมีแล้วนะ ก็คือได้มาเรียบร้อยนะครับ ในคลิปเมื่อวานเลยมั้งนะครับ คลิปของ Steal Brainrot นะครับ ซึ่ง สามสิบห้า ล้านล้านเนี่ย ก็เลยต้องฟาร์มคืนหนึ่งมันยากมากจริงนะทุกคน ปัจจุบันเนี่ยครับผมไปร้อยล้านล้าน <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยโอ้โหเก็บทีนึงครับ <laughs> หลุดโลกเลย ซึ่งอันนี้นะครับก็ใช้เวลานะครับหนึ่งคืนเต็มๆเลยนะครับแปดชั่วโมง ก็ได้นะครับแปดชั่วโมงก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยทีนะครับนี่หนึ่งร้อยล้านล้านอ่ะไม่รู้นะครับว่าขั้นต่อไปเนี่ยจะกี่ล้านล้านนะครับตอนนี้น่าจะขั้นสุดท้ายเรียบร้อยนะทุกคนนะขั้นต่อไปเนี่ยเหลืออีกแค่สอง rebirth ทุกคนก็คือ rebirth ครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อไปนะทุกคนนะนี่เหลือแค่นี้แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวไปไปอยู่ใน Google ดีกว่าโอเคภาพชัดแล้วเดี๋ยวผมย้ายเจ้าตัวที่เก่งที่สุดนะครับในเกมผมก่อนวีละ สองพัน ล้านเลยนะตอนนี้ดู <laughs> คือเรียกได้ว่าเจ้าตัวด้านขวาผมเนี่ยทำเงินทั้งชีวิตเนี่ย <laughs> ได้ ห้า บี เรียกได้ว่าน่าสงสารมากอ่ะ rebirth ก็ครบเรียบร้อยไปเจ้าตัวที่เก่งที่สุดนะครับของผมตอนนี้ ย้ายหน่อยย้ายก่อนอืมเก็บมาต่ออู้หลานคนนี้ครับนี่คือน้องเอ่อนิวสองของผมนั่นเองนะครับขั้นต่อไปเนี่ยไม่รู้น่าจะใช้เจ้าตัว brainrot ตัวไหนไม่รู้ว่ามีด้วยไหมนะครับเดี๋ยวลองดูเนาะโอเคหวังว่าจะมีนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องไปหาเพิ่มอืมเก็บก่อนเก็บมาก่อนตอนนี้อืมตูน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 ตัวขโมยพี่ไม่เอาอ่ะไม่เป็นไรครับโอเคชั้นสองชั้นสามเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวอะไรนะครับเรียกได้ว่าผมให้ตัวเดียวแบกเลยนะ <laughs> คือไอ้เจ้าตัวที่แบบอยู่ในตู้ฟิวชั่นนะครับแบบตาแดงด้วยนะก็คือเทพที่สุดแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าถ้าตัว secret ที่อยู่ลึกๆหน่อยเนี่ยเจ้าตัวที่แบบอยู่ระดับมังกรอะไรเงี้ยก็เก่งกว่านะเออแต่ว่าต้องติดสถานะเยอะขนาดนี้ด้วยนะคือถ้าติดไม่เยอะแบบนี้เนี่ยก็สู้ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เก่งมากโอเคเมื่อกี้ตัวผมหายด้วยใช่ไหม เกม bug rebirth ครับเงินเกินมาเยอะเลยไม่เป็นไรครับขั้นต่อไปคือให้เจ้าโทรโข่งนะครับ megaphone แล้วก็ฮะ <laughs> พึ่งตืมเอ่อพึ่งตืมพึ่งตอมสิพึ่งตอมคืออะไรเนี่ยอันนี้แล้วก็บวกสล็อตมาหนึ่งนะครับอ่ะก็ให้ตามนี้นะคูณเยอะขึ้นด้วยนะคูณสิบสองไปครับขั้นต่อไปขอไม่เยอะได้ไหมเมื่อนั่นไงโอ้โหแปดชั่วโมงครับผม <laughs> แล้วใช้เจ้าทอปปี้ทอปป้าตัวนี้น่าจะมีอยู่ในรหัสสำรองเออผมว่านะผมผมยังไม่ได้หาเพิ่มเลยครับยังไม่ได้หาตัวใหม่ๆเพิ่มเลย
Los combinaciones.
เนี่ยตัวเก่งแบบนี้เนี่ยเออผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับขั้นสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้งั้นทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมหาเจ้าตัวที่เก่งระดับนี้เนี่ยอีกสักตัวสองตัวแล้วกันคลิปนี้นะครับแล้วก็ไป rebirth ขั้นสุดนะครับดูซิว่าจะมีขั้นเยอะกว่านี้ไหมอันนี้คือหนึ่งร้อยล้านล้าน <laughs> ไม่รู้นะจะจะทำได้ไหมวันนี้อ่ะทุกคนปาทุกคนหาตัวแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นไง เฮ้ย secret <laughs> ทุกคนมันอาจจะมีจิ้มจิ้มนิดนึงนะนี่คือโปรแกรมจำลองครับคือตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับอ่าบ่ายสามครับอัดล่าสุดเนี่ยตอนสิบโมงนะห้าชั่วโมงแล้วครับอันนี้ก็ครึ่งทางอยู่เลยอ่ะโอ้กระตุกนิดนึงทุกคนนะผมเปิด auto click ไว้นานมากคือ <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ยกล่องเดียวคือกล่อง admin เนี่ยผมจะหาเจ้าตัวที่เก่งที่สุดนะครับเป็นตัวที่เก่งที่สุดก็คือเจ้าตัวรวมร่างทุกคนมันจะเป็นตัวรวมร่างแบบไม่ใช่ตัวเล็กนะครับเป็นตัวใหญ่แต่ว่าตัวเล็กเก่งกว่านะ <laughs> ตัวเล็กก็คือตัวนี้นี่แหละเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นรวมร่างแบบนี้ครับทุกคนคือเจ้ากล่องนี้เนี่ยคือผมก็ซื้อมาเรื่อยๆนะสิบบาทนะครับ <laughs> เปิดเรื่อยๆไม่ได้ได้ไม่ดีก็ไปรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับรหัสฝั่งโน้นนี่นี่รหัสฝั่งนี้อ่ะแหลกนิดนึงนะมันเป็นแอปจำลองเพราะว่าผมอาจจะเอ่อออกไปแบบเลื่อนหาของดูอะไรเงี้ยอาจจะเอ่อขึ้น เอ เอฟ เค ได้นะครับขึ้นแบบหลุดเกมอะไรเงี้ยก็เสียดายนะครับก็ฟาร์มเงินไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะ rebirth นะครับตอนนี้คือได้ประมาณอ่ะแป๊บนึงหยุด auto click ก่อนก็ได้นะครับอ่าครึ่งทางแล้วครับสี่สิบเจ็ดทีนะครึ่งทางแล้วก็เลยเออหาอะไรไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยผมก็เปิดมาเรื่อยๆนะนี่ก็อาจจะได้เจ้าตัวนี้มาครับ Black Hole Ghost นะครับจะเป็นจะเป็นเจ้าอ่า secret นะครับตัวที่หาง่ายสุดตัวที่หายากขึ้นมาคือเจ้าสไปโนครับแล้วก็รู้สึกว่ามีนอกนอกนอกจากนี้ไหมผมไม่มั่นใจเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดในวิกิกันนะครับทุกคนผมจะพาไปดูเจ้าตัวรวมร่างตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าเก่งไม่เท่ากับตัวรวมร่างตัวเล็กนะครับตัวเล็กผมมีแล้วตาแดงด้วย <laughs> ไปหาหมอได้แล้วไปอืมเรียกได้ว่าตาแดงเป็นทั้งบ้านทั้งเมืองนะ <laughs> แดงไปหมดเลยตอนนี้แดงยันตาลาเล่ครับตาลาเล่ก็แดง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 แล้วก็เปิดไปกล่องหนึ่งครับเจ้าตัวนี้เจ้าคีย์บอร์ดนี่คือเจ้าคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเนี่ยทำไมตอนแรกผมไปดูในวิกิเนี่ยผมไม่เจอเขาเลยเขาเป็นตัวลับเหรอ <laughs> ไม่รู้ตัวรวมร่างกับคีย์บอร์ดตัวไหนเก่งกว่าทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปวิกิไอ้นี่คือรวมร่างตัวเล็กก็ประมาณนี้ส่วนรวมร่างตัวใหญ่คือเก่งเก่งน้อยกว่าแล้วนี่ตัวอะไร <laughs> ตัวคีย์บอร์ดอ่ะรีวิวก่อนแล้วกันเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคือกล่องเขาเนี่ยที่ผมรับมาเนี่ยเป็นกาแล็กซี่ติดเอเลี่ยนแล้วก็ติดทาโก้นะครับก็เลยเออรับมาเขาวิละวิวิละเท่าไหร่อะทุกคนเก่งเท่ากับเจ้าตัวตัวนี้ไหมเนี่ยผมว่าไม่น่านะ เออผมผมเห็นสถานะกล่องติดเยอะเอ๊ะ สี่จุดสี่ ล้านเองเหรอ What <laughs> What ไม่เก่งเลยดิอ่ะแป๊บนึงนะเฮ้ยเก่งอยู่แต่ว่าถ้าเป็น secret แบบเขาเรียกว่าเป็น secret รวมแบบเนี้ยเริ่มต้นมาก็สิบล้านแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือ สี่จุดสี่ ล้านไม่เก่งกว่าครับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวรับในรับอีกทีหนึ่งแน่นอนเลยอันนี้ สี่จุดสี่ ล้านนะครับขนาดแบบติด candy เอเลี่ยนทาโก้แล้วนะครับอ่ะ แวะไปวิกิหน่อยอ่ะตัวนี้ตัวนี้เปิดหน่อยได้ไหมเปิดหน่อยเปิดหน่อยมาอีกสักตัวหนึ่งมาไหมตัวรวมร่างไม่มีเสียงด้วยอ่าเป็นไงค้างด้วยเป็นไง <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ตัวรวมร่างแวบๆโอ้โหตัวนี้ mythic ไปเลยอ่ะโอเคอันนี้คือเจ้า admin นะครับ admin lucky block นี่ตัวที่หายากที่สุดน่าจะเป็นตัวรวมร่างครับทุกคนเออนั่นไงตัวอะไร <laughs> ชัดเจนครับนี่คือตัวศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่นะเฮ้ยมันเป็นตัวลับในลับครับทุกคน ก็คือแบบสูงกว่าเจ้าตัวนี้ด้วยเนี่ยนี่คือตัวรวมร่างจริงด้วยครับชื่อลาแกนเด้คอมบิเนชั่นนะครับ <laughs> วีละสิบล้านนี่ไงคืออัตราการออกเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คืออัตราการออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อกี้ใช่ไหม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแล้ววัด ทำไมเงินได้แค่นี้โอ้ <laughs> ห่างกันตั้งหลายเท่าคือโอ้โห ได้ตัวหายากกว่าครับครับผม <laughs> ได้ตัวหายากกว่า แต่ว่าเก่งน้อยกว่ายี่สิบเท่าเลยคือถ้าสมมุติเจ้าตัวนี้นี่เป็นตัวรวมร่างตัวใหญ่เนี่ยสี่คูณยี่สิบได้เท่ากับน่าจะแปดสิบ เก้าสิบล้านครับทุกคนเฮ้ยมันเกือบสู้เจ้าตัวเล็กได้เลยนะ เออได้ดันได้เจ้าตัว ตัว secret ครับอันนี้ <laughs> ตัว secret ใน secret ตัวหายากมากๆครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่จะได้มาเนี่ยน้อยมากๆในกล่องต้องเป็นกล่อง admin ด้วยนะเท่านั้น อ่ะดูซิว่ามีตัวอะไรอีกไหมเจ้าตัว secret นะครับตอนนี้คือพยายามหาตัวโหดๆอยู่นะเออพยายามจะไป rebirth แต่ว่านี่คือผ่านมาแล้วนะห้าชั่วโมงนะครับ rebirth เรายังได้แค่ครึ่งเดียวอยู่เลยนะผมว่านะต้องใช้เวลาสักสิบชั่วโมงเลยนะครับสิบชั่วโมงเหมือนตอนเช้าเนี่ยครับที่ผมได้สิบทีนะนั่นคือหลับไปตื่นหนึ่งนะ <laughs> ตื่นหนึ่งก็น่าสิบชั่วโมงนะครับทุกคนโอ้ต้องรออีกนานเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าอ่ะคลิปนี้ดูซิ secret ต่างๆนี่ไงมีน้องสไปโนครับอ่าตัวสไปโนได้แล้วตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับทุกคนผมได้หมดแล้วเออตัวอะไรเด้อ <laughs> ตัวนี้อ่ะได้แล้วเจ้าเจ้าปูก็คือผมได้หมดแล้วครับในกล่องนี้ครับผมรวมถึงตัวหายากสุดน้องคีย์บอร์ดชมพูติดสถานะเยอะด้วยอ่าครับผม <laughs> แล้ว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 ตัวรวมผมอยู่ไหนยังไม่ได้ครับตัวเดียวตัวเดียวเนาะตัวสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอใหม่เร็วๆนี้แน่นอนครับทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตไปหาตัวเพิ่มก่อนห้าชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตัวที่เก่งเท่าตัวเล็กเลยตัวนี้โอ้ยหายากมากเลยเกมนี้